สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พามาชมพระ พิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับ พิจิตรเม็ดข้าวเม่าก็องค์เล็กนิดเดียวเป็นพระ ประจำจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ เป็นพระกรุ ที่วัดบรมธาตุนะครับ เมืองเก่า พิจิตรนะครับ เป็นพระตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ไม่ทราบประวัติการสร้างนะครับ ก็ไปพบเจอในกุตั้งแต่คนขึ้นชื่อ ตั้งแต่ในสมัยโบราณนะเนาะนักรบ สมัยก่อนเขาก็จะพกติดตัวครับ พกติดตัว เพราะมี องค์เล็กนิดเดียวครับ เขาถึงเรียกพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ พระเม็ดข้าวเม่า เอกลักษณ์ของพระพิจิตรอย่างหนึ่งคือ เกศต้องคดนะครับ เกศจะคดนะครับ เกศจะเอียงนะครับ ลองสังเกตดูครับ ทุกองค์ครับ เขาเรียกพิจิตรเกศคดครับ เม็ดข้าวเม่า ที่องค์ที่เห็นนี่ก็จะเป็น เนื้อชินเงินนะครับ ก็มีคราบกุ เกาะติดเต็มไปหมดเลยครับ ชินเงิน ส่วนด้านหลังก็จะ มีรอยปรี ระเบิดนะครับ เขาเรียกเนื้อระเบิดนะครับ ข้างหลังครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระเนื้อชินเงินนะครับ ซึ่ง อายุก็ร่วมหลายร้อยปีแล้วครับ ก็เป็นของ หายากครับ ปัจจุบันนี้หายากมากครับ ก็องค์นี้ก็ได้มาก็เก็บไว้นานแล้วครับ ก็เลี่ยมเงินครับ ก็ เชิญเพื่อนรับชมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ